สวัสดีลูกๆชั้นป หก ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในคลิปนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆหาอัตราส่วนที่เท่ากัน โดยใช้การหารนั่นเองค่ะ เมื่อวานครูนุ่นพาเด็กๆนะคะ ใช้การคูณใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้ก็มีหลักการเหมือนกับการคูณเลยนะลูกอ่าเมื่อวานนะคะครูนุ่นบอกว่าถ้าเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยการคูณเนี่ยเราก็จะต้องคูณจำนวนอะไรก็ได้นะคะที่ไม่ใช่หนึ่งนะคะ ยกเว้นหนึ่งจำนวนอะไรก็ได้ แต่เด็กๆนะคะจะต้องนำจำนวนนั้นคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะจำได้ไหมอ่ะถ้าหากว่าเป็นการหารนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็ใช้วิธีเหมือนกับการคูณก็คือจะเอาจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้นหนึ่งหารทั้งเศษและส่วนนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะสิบแปดต่อสามสิบหกนะคะ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะอ่ะหลักการเดิมๆลูกต่อจากวิธีทำนะคะ เราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนเลยนะคะ ก็คือได้อะไรคะอ่ะสิบแปด ต่อสามสิบหกใช่ไหมคะ เท่ากับ อ่ะคุณนุ่นก็จะพาเด็กๆนะคะ แปลงจากอัตราส่วนตรงนี้เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้อะไรคะอ่ะสิบแปดส่วนด้วยอะไรลูกสามสิบหกใช่ไหมคะอ่ะเราได้แล้วนะคะ ทีนี้ บรรทัดต่อไปนะคะ เท่ากับอ่ะสิบแปดส่วนด้วยสามสิบหกตัวนี้คุณนุ่นจะเขียนอ่ะเครื่องหมายตัวนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ อ่าหารใช่ไหมคะอ่าเพราะเราจะต้องหารนั่นเองอ่ะคุณนุ่นดูแล้วนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยสองน่าจะหารได้นะ คุณนุ่นก็เลยเอาสองหารดีกว่านะคะอ่าเด็กๆก็สามารถดูสูตรคูณได้เลยนะคะ ก็คือจับสองนะคะ หารทั้งเศษและส่วนเลยนะคะอ่าเราจะได้อะไรลูกสิบแปดหารด้วยสองนะคะ ก็ไปดูสูตรคูณว่าเอ๊ะสองคูณอะไรน่าได้สิบแปดนะคะ ปรากฏว่าคูณด้วยเก้านะคะสอง เก้า สิบแปดนะคะอ่ะส่วนด้วยอะไรลูกสองอะไรได้สามสิบหกคะอ่ะหารในใจได้นะลูกสองอะไรได้สามใกล้เคียงที่สุดสอง หนึ่ง สองนะคะ ลบกันมันจะเศษหนึ่งตรงเนี้ยสอง แปดสิบหกนะคะ ก็จะได้เก้าส่วนด้วยสิบแปดได้แล้วนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะอ่ะเรามาหาตัวที่สองกันนะคะอ่ะก็จะเท่ากับ ตัวที่สองนะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิมลูกสิบแปดนะคะ ส่วนด้วยสามสิบหกเอ๊ะ หารอะไรดีนะ อ่ะ คุณนุ่นจะหารด้วยสามนะคะ เอาสามหารทั้งเศษและส่วนเลย เพราะว่าสามมันหารได้ลงตัวนะคะ เด็กๆก็จัดการหารเลยนะคะ เอ๊ะ สามอะไรได้สิบแปดลูก ดูสูตรคูณได้นะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ ส่วนด้วยสามอะไรได้สามสิบหกคะ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวที่สองนะคะ อ่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรมันหารได้ลงตัวลูก เด็กๆไปดูสูตรคูณได้นะคะ แม่อะไรที่มันหารสิบแปดและสามสิบหกได้ลงตัว อ่ะ เด็กๆลองคิดดูลูก อ่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ก็คือแม่หกนั่นเองค่ะ คุณนุ่นก็จัดการเอาหกนะคะ หารทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้ตัวที่สามนะคะ หกอะไรได้สิบแปดนะคะ หก สาม สิบแปดนะคะ ก็จะเท่ากับสาม ส่วนด้วยหกอะไรได้สามสิบหกลูก หก หก สามสิบหกนะคะ อ่า ได้สามตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปสรุปดังนั้นเลยนะคะ อ่า เมื่อเรานะคะ หาอัตราส่วนนะคะ ครบทั้งสามจำนวนแล้วนะคะ เราก็มาสรุปดังนั้นนะคะ อัตราส่วนที่เท่ากับ สิบแปด ต่อ สามสิบหก นะคะ ก็คือ อ่า เราก็แปลงจากเศษส่วนตรงนี้นะคะ ให้เขียนอยู่ในรูปของอัตราส่วนนะลูก ก็คือ เก้า ต่อ สิบแปด นะคะ หก ต่อ สิบสอง และ สาม ต่อ หก นะคะ เด็กๆก็เขียนตอบนะลูก แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ อัตราส่วน สาม จำนวนนะคะ เขียนเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ ทำตามครูนุ่นแบบนี้เลยนะลูกนะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ภาระงานวันนี้ให้เด็กๆทำในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆวันนี้คุณนุ่นก็สวัสดีค่ะ